ตัวละครคู่นี้ถือว่ามีมิตรภาพที่พลิกไปพลิกมาน่าฉงนยิ่งนัก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับผมวันนี้ผมจะหยิบยกประเด็นเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับมิตรภาพของตัวละครเด็กผู้หญิงสองคนนั่นคือคายะแล้วก็กาบิมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะเพราะว่าผมว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันมีความลึกซึ้งที่ผมชอบนะเวลาที่แบบดูตัวละครที่เขาแบบมีความลึกของบทบาทแล้วก็สามารถพลิกบทไปพลิกบทมาแบบสมเหตุสมผลได้นะก็คือหนึ่งในนั้นจะเป็นตัวละครคายะแล้วก็กาบิที่ผมจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังเนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกาบินะครับในคลิปนี้อาจจะมีฟาโก้มาเป็นตัวประกอบเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะก็ถือว่าปูพรมให้ความสัมพันธ์ของคายะแล้วก็กาบิเป็นหลักก่อนละกันในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสองคนนี้เขาจะมีเรื่องราวมี story อะไรที่น่าสนใจให้เรามาพูดถึงเจาะลึกแล้วก็วิเคราะห์กันได้บ้างนะครับก่อนอื่นเราต้องพูดถึงที่มาของทั้งกาบิแล้วก็คายะก่อนนะครับก่อนที่เขาจะมาเจอกันเลยนะตัวของกาบิเป็นตัวละครที่อยู่ฝั่งมาเลใช่ไหมครับตัวละครที่อยู่ฝั่งมาเลสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องได้รับการศึกษาเลยก็คือจะเป็นเรื่องของการเข้าใจให้ได้ว่าพวกคนที่อยู่บนเกาะพาราดีนั้นคือพวกปีศาจเป็นพวกชาวเอลเดียชั่วร้ายที่เราต้องกำจัดทิ้งครับกาบิก็ฝึกฝนเพื่อตัวเองจะได้เป็นนักรบแล้วก็แสดงให้ชาวโลกได้เห็นว่าเขาคือชาวเอลเดียที่ดีนะจนมาวันหนึ่งใน Final Season ช่วงแรกๆเลยเราก็จะเห็นว่ามีการบุกจากฝั่งเกาะพาราดีนะครับทุกคนนึกภาพว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับการศึกษามาตลอดชีวิตว่าไอ้พวกเกาะพาราดีมันคือพวกชั่วร้ายมีเอเรนเยเกอร์เป็นภัยคุกคามของโลกใบนี้คนที่ได้รับการศึกษามาแบบนี้แล้ววันหนึ่งไอ้พวกนั้นอ่ะมันก็มาแสดงผลลัพธ์ที่แท้จริงผลลัพธ์ให้เห็นกับตาแล้วคิดว่ากาบิจะเพิ่มความเกลียดชังเยอะขึ้นไหมครับก็เพิ่มความเกลียดชังเยอะขึ้นไปหลายเท่าตัวเลยนะและกาบิก็เรียกว่าได้ตัดสินใจทำอะไรโง่ๆที่เสี่ยงอันตรายมากๆนั่นคือการบุกเข้าไปบนเรือบินของศัตรูครับแล้วกาบิก็ได้สังหารซาชาไปด้วยเหตุการณ์นี้เนาะแล้วแน่นอนว่าเมื่อสังหารซาชาเสร็จปุ๊บพวกคนบนเกาะพาราดีเขาก็ไม่เอาไว้ครับผมเขาก็ต้องจับกุมตัวไว้ล็อกตัวไว้ให้เรียบร้อยนะครับซึ่งแน่นอนว่าชายคนหนึ่งที่แอบหลงรักกาบิก็ต้องตามมาด้วยเนาะตัวฟาโก้ก็เรียกว่าโดนร่างแหไปด้วยนะครับโดนคุมขังอยู่ที่เกาะพาราดีแล้วจนสองคนเนี้ยหนีรอดออกมาได้ด้วยที่ว่ากาบิเนี่ยเขาฆ่าทหารไปนายหนึ่งนะพอหนีรอดออกมาก็จะได้เจอกับคายะนั่นเองครับอ่ะตรงนี้ stop ก่อนนะครับผมเราต้องพูดถึงภูมิหลังของคายะด้วยนะครับในเหตุการณ์ของซีซั่นสองเราจะเห็นว่าแม่ของคายะเนี่ยถูกไททันกินจากเหตุการณ์ที่ว่ามี spy จากชาวมาเลมาเปลี่ยนคนในหมู่บ้านรากาโคะให้กลายเป็นไททันแล้วหมู่บ้านรากาโคะกับหมู่บ้านของซาชาก็อยู่ใกล้ๆกันและทีนี้หมู่บ้านของคายะหรือหมู่บ้านของซาชาอย่างเงี้ยก็มีไททันบุกมาเหมือนกันครับซึ่งแน่นอนว่าซาชาที่ได้เจอกับคายะด้วยบังเอิญเขาก็ได้ช่วยชีวิตคายะเอาไว้นะครับแล้วเขาก็ได้เจอกับพ่อกับแม่ของเขาด้วยก็คือซาชาได้พ่อแม่มาช่วยชีวิตไว้แล้วก็พาคายะไปด้วยครับคายะที่ได้รับการช่วยเหลือจากตัวซาชาในรอบนี้เนาะก็กลายเป็นเด็กกำพร้าเพราะว่าแม่เองก็คงถูกกินตายไปแล้วซึ่งความโหดร้ายที่คายะต้องเจอก็คือว่า แม่ถูกกินต่อหน้าต่อตาเลยนะครับแล้วคนในหมู่บ้านก็หนีไปโดยที่ว่าไม่สนเลยว่าคายะจะเป็นยังไงแน่นอนว่าเรื่องนี้มันเน้นเรื่องของการ survival เนาะต้องเอาชีวิตรอดไว้ก่อนนะครับแล้วคายะเองก็เห็นว่าซาชาเนี่ยมีความเป็นวีรสตรีมากเลยมีความกล้าหาญแล้วก็สามารถช่วยเขาออกมาได้เขาก็เลยนับถือตัวซาชาเนี่ยเป็นเหมือนพี่สาวเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าความหลังที่เจ็บปวดที่เห็นแม่โดนไททันกินต่อหน้าต่อตานี้ก็ยังอยู่นั่นเองนะและหลังจากนั้นนะครับเรื่องราวมันก็ผ่านมาโดยที่ก็ไม่ได้มีการเล่าอะไรต่อนะครับจนมาถึง final season นี่แหละที่ได้มีการเฉลยนะครับว่าตัวของคายะเนี่ยถูกอุ้มชูถูกรับเลี้ยงโดยโรงนาของซาชาครอบครัวซาชาเนี่ยแหละครับคุณอาเธอร์คุณลิซ่าที่เป็นพ่อแม่ของซาชาก็เลี้ยงดูเด็กกำพร้าคนอื่นไว้ด้วยซึ่งรวมถึงคายะด้วยนั่นเองครับแล้ววันหนึ่งกาบิกับฟาโก้ก็มีการพูดคุยกันว่าจะเอายังไงต่อดีตอนนี้เราจะไปที่ไหนก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าที่นี่มันคือเกาะพาราดีพื้นที่ของศัตรูชัดๆเลยนะก็มีการพูดคุยกันไปพูดคุยกันมาจนคายะได้มาเจอครับซึ่งคายะเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าสองคนนี้มาจากมาเลแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรครับแล้วพอไปไปมาปุ๊บเนี่ยกาบิก็รู้แล้วว่าพอคายะรู้เขาก็ต้องจัดการกับคายะเพราะยังคิดเหมือนเดิมครับว่าตั้งแต่ที่มาอยู่ที่โรงนาของบ้านบราวส์ของบ้านซาชาอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็รู้เลยว่าพวกปีศาจเนี่ยยังไงก็คือปีศาจวันยังค่ำไม่สามารถที่จะอยู่กับพวกนี้ได้แต่ไปไปมาปุ๊บเนี่ยฟาโก้เองก็มีการเกลี้ยกล่อมกาบินะครับว่าเฮ้ยตามน้ำไปก่อนสิพวกเขาอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดก็ได้โดยที่มีปลอมแปลงชื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อไว้เนาะก็คือฟาโก้เนี่ยใช้ชื่อว่าเบนกาบิใช้ชื่อว่ามีอาคือพอคายะรู้ตัวจริงของกาบิกาบิจะทำร้ายคายะแต่ฟาโก้ก็ห้ามไว้ใช่ไหมแล้วมันก็กลายเป็นความสงสัยไงว่าทำไมคายะถึงทำแบบนี้เนาะคายะก็เลยพาไปที่เกิดเหตุที่บอกว่าอยู่ในซีซั่นสองเนี่ยแหละครับบอกว่าเนี่ยมีไททันตัวหนึ่งบุกแล้วก็มีพี่สาวคนนึงมาช่วยชีวิตฉันไว้วงเล็บว่าตอนนั้นคายะยังไม่รู้ไงว่ากาบิคือคนที่ฆ่าซาชาครับและในสถานการณ์นั้นคายะก็มีการอวยเลยว่าเนี่ยเขานับถือพี่สาวคนนั้นและที่ช่วยทั้งฟาโก้แล้วก็ช่วยทั้งกาบิเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ไม่มีที่ไปอย่างกาบิแล้วก็ฟาโก้นี้นี่เองนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีการดราม่ารุนแรงนิดนึงนะครับตรงที่กาบิกับคายะพูดคุยกันกาบิพยายามบอกเลยว่าบรรพบุรุษของพวกเธอที่อยู่บนเกาะเนี่ยมันทำให้โลกใบนี้ต้องวุ่นวายทำให้โลกใบนี้ต้องตกอยู่ใต้ความกลัวและสิ่งที่พวกเธอต้องเผชิญมันก็คือการชดใช้บาปที่บรรพบุรุษนับร้อยนับพันปีเนี่ยได้ทำมาไม่ใช่หรือไงแต่ก็สวนไปนะครับว่าแม่ของฉันเพิ่งเกิดมาบนเกาะแห่งนี้เลยและแม่ของฉันไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการฆ่าล้างมนุษย์ที่เธอว่าและฉันเองก็ไม่รู้ฉันก็เพิ่งเกิดมาเป็นเด็กโง่ๆคนหนึ่งที่ต้องมาเห็นแม่ถูกไททันกินเออก็เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วคายะก็ตั้งคำถามเลยว่าทำไมแม่ของฉันต้องถูกกินด้วยทำไมแม่ของฉันต้องถูกกินด้วยซึ่งมันเป็นคำถามเดียวกับที่ฟาโก้ได้ยินเอเรนคุยกับไรเนอร์นะครับว่าทำไมแม่ของเอเรนก็ต้องถูกกินด้วยนะครับซึ่งฟาโก้เองเนี่ยเขาก็รับรู้เรื่องราวเขาก็เลยเข้าใจความเจ็บปวดของคายะอยู่พอสมควรนะก็เลยมีการเล่าเรื่องของแผนที่ว่าซีกเนี่ยเคยมาทำให้คนกลายเป็นไททันและก็ทำให้แม่คายะต้องถูกกินไปนั่นเองนะกาบิเองก็มีการว่าฟาโก้นะครับว่าไปเล่าเรื่องแผนของกองทัพเราให้ศัตรูฟังทำไมอ่ะเออแต่ว่าตัวคายะเมื่อสงบจิตสงบใจได้แล้วก็ บอกกับกาบิไปว่ายังไงก็ตามจะช่วยแล้วกัน เพราะว่ามีทหารชาวมาเลคนหนึ่งที่เป็นเชลยศึกเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร และทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าได้ไปคุยกับคนคนนั้นซึ่งก็คือนิโคโลนั่นเองนะ <laughs> แหมคือแบบทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะนิโคโลเองก็เหมือนกับจะเป็นคนรักของคุณซาชาซะด้วย แต่เนี่ยถือว่าไม่ใช่ข้อมูลทางการนะครับคือนิโคโลเองเนี่ยเขาชอบซาชานั่นแหละที่ว่าซาชาสามารถกินอาหารของเขาได้อย่างอร่อยอร่อยอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งคายะก็ตัดสินใจแล้วว่าจะช่วยกาบิด้วยประการฉะนี้ครับแล้วตอนที่พาไปที่ภัตตาคารของนิโคโลนิโคโลก็มีการต้อนรับอย่างดีเลย ซึ่งคุณอาร์เธอร์บาวส์นะครับเขาก็พาครอบครัวของเขามานะครับเด็กหลายคนเลยนะ เจ็ดแปด คนนะครับเข้ามากินอาหารแห่งนี้ ซึ่งมีการคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าจะกินฟรีนะจ๊ะตัวเธอ แล้วนิโคโลเองก็อ่ะโอเค จัดให้ครับผมก็ทำอาหารให้กินกันไปตามระเบียบนะ ซึ่งตรงนี้นะครับคายะเขาก็บอกเลยว่าเดี๋ยวหาจังหวะไปคุยกับคุณนิโคโลก็แล้วกันเนาะแล้วทีนี้ฟาโก้กับกาบิก็ได้จังหวะไปคุยกับนิโคโลจนได้ครับซึ่งในการคุยครั้งนี้นะครับกาบิก็ได้เผยความเป็นสลิ่มมาเลมาแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยสังหารคนบนเกาะพาราดีไปคนหนึ่งตอนที่ขึ้นไปที่เรือบินครับซึ่งนิโคโลก็ confirm ครับผมว่าคนที่ฆ่าซาชาคือกาบิซึ่งพอรู้ปุ๊บนิโคโลก็จะเอาขวดไวน์ฟาดไปที่หัวกาบิแต่ว่าฟาโก้ดันมาปกป้องกาบิเอาไว้ครับแล้วทีนี้น้ำไวน์มันก็ไหลเข้าปากของฟาโก้ไปโดยที่ว่ามีน้ำไขสันหลังของซีกอยู่ซึ่งตอนนี้ฟาโก้ก็จะเสี่ยงว่าจะถูกทำให้กลายเป็นไททันเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วใช่ไหมครับและคราวนี้ตัวของนิโคโลที่โมโหมากๆก็พาตัวทั้งตัวกาบิแล้วก็ฟาโก้เนี่ยไปที่ห้องอาหารนะครับบ้านบราวส์เด็กๆแล้วก็คุณอาร์เธอร์คุณลิซ่าบราวส์กำลังกินอาหารอยู่อย่างอร่อยเลยแต่ว่านิโคโลก็โยนกาบิออกมาเลยแล้วก็บอกว่าคุณบราวส์ครับคนที่ฆ่าลูกสาวของคุณคือยายนี่มันเป็นนักรบฝึกหัดที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีแล้วมันก็ฆ่าซาชาทิ้งไปครับขอให้คุณฆ่าซาชานะถ้าคุณไม่ฆ่าผมจะฆ่าเองแล้วคุณอาร์เธอร์นะครับด้วยความเป็นผู้ใหญ่ด้วยความเข้าใจโลกเขาก็ได้ให้แนวคิดกับคนที่อยู่ตรงนั้นทั้งหมดเลยนะครับว่าโลกใบนี้มันก็เหมือนป่าซาชาโตขึ้นมาในป่าแล้วทีนี้เขาก็ไปออกล่ามีชีวิตอยู่ด้วยการล่าพอโลกมันกว้างขึ้นซาชาก็ออกไปล่าแล้วสุดท้ายเขาเป็นฝ่ายยิงแล้วก็ถูกยิงกลับมาก็เท่านั้นคุณอาร์เธอร์เนี่ยถามว่าเขาเศร้ากับการจากไปของลูกสาวไหมเศร้าครับแต่ว่าเขาก็ยอมให้อภัยกาบิเพราะรู้ว่าต่อให้ฆ่ากาบิไปมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะตัวลิซ่าผู้เป็นแม่ของซาชาเขาก็เข้าใจเหมือนกันนะครับก็บอกให้นิโคโลปล่อยฟาโก้ไปแล้วกาบิเองก็เหมือนกับได้รับการให้อภัยแบบงงๆครับแต่ตรงนั้นน่ะเรียกว่าเป็นจุดแตกหักของคายะแล้วก็กาบิเลยนะคือคายะเนี่ยเขาไม่คิดไงว่ากาบิจะเป็นคนที่เป็นคนยิงซาชาพี่สาวสุดที่รักของตัวเองใช่ไหมแล้วทีนี้พอคายะรู้ความจริงทุกอย่างเหมือนจะคลี่คลายแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่เอาผิดแล้วแต่คายะเนี่ยหยิบมีดวิ่งเข้าไปหวังจะแทงกาบิแล้วกาบิก็หันไปเห็นหน้าคายะนะครับซึ่งคายะเนี่ยมีการพูดกับกาบิว่าอุตส่าห์ช่วยอุตส่าห์หวังดีอุตส่าห์คิดว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วแท้ๆนะแล้วกาบิครับที่เขารู้สึกว่าเห็นความอ่อนโยนเห็นแววตาซื่อๆของคายะมาตลอดอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าตอนนี้มันเป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังเหมือนกับว่ามีตัวเองสะท้อนอยู่ในนั้นยังไงอย่างนั้นเลยครับแล้วกาบิก็ถูกพาไปอีกห้องนึงไปอยู่ในบทสนทนาของเอเรนมิคาสะแล้วก็อามินซะงงๆครับผมแล้วหลังจากนั้นเรื่องราวมันก็จะตัดไปเนาะก็คือซึ่งฟาโก้เนี่ยถูกจับแยกกับตัวกาบิไว้ก่อนนะครับแล้วกาบิเองก็ได้รับการช่วยเหลือจากพวกชาวมาเลที่บุกเข้ามาที่เขตชิกันชิน่าแห่งนี้ครับเขาก็ได้เจอกับโค ที่เป็นพี่ชายของฟาลโก้ทั้งสองคนนี้ก็เลยตัดสินใจจะไปตามหาฟาลโก้ใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็ได้เจอตัวฟาลโก้กันแล้วหลังจากนั้นทุกคนต้องกลับไปสมทบกับกองทัพมาเลใช่ไหมครับและระหว่างที่เดินทางไปก็เหมือนได้เจอกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแต่เพื่อความปลอดภัยซ่อนตัวในบ้านไว้ก่อนครับแล้วระหว่างที่ซ่อนตัวในบ้านเนี่ยครับกาบิเขาจะได้รู้ว่าพวกคนที่โรงนาพ่อแม่ซาชาแล้วก็เด็กๆทุกคนก็มีการเดินผ่านมาครับตัวคุณอาเธอร์เนี่ยมีการพูดแสดงความเป็นห่วงกาบิอย่างดีเลยนะบอกว่าเบนกับมีอาเนี่ยเขาคงหนีรอดปลอดภัยแล้วก็กลับไปได้แล้วมั้งสองคนนั้นเขาเข้มแข็งจะตายซึ่งพอกาบิได้ยินปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าแนวคิดที่เขาเคยเรียนรู้มาเนี่ยมันพังทลายหมดเลยนะว่าคนบนเกาะพาราดีคือคนเลวคนชั่วทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วกาบิเนี่ยเกือบจะแสดงตัวแล้วนะครับว่าเขาอยู่ตรงนั้นอ่าแต่ว่าคายะเนี่ยมีการพูดสวนขึ้นมาก่อนว่าทำไมต้องเป็นห่วงคนที่ฆ่าพี่สาวด้วยล่ะหนูอ่ะอยากจะฆ่ามันทิ้งซะอ่าก็คือจะกลายเป็นว่าตัวคายะเนี่ยมีความแค้นขึ้นมาทันทีเหมือนกับที่กาบิเคยมีครับและทีนี้กาบิก็คุยกับฟาลโก้แล้วก็โคลนะตรงนั้นเลยครับผมว่าทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนี่แหละแล้วกลายเป็นว่าตัวฉันเองก็เข้าไปอยู่ในวงจรของความแค้นแล้วก็ฆ่าเข็นกันไม่มีที่สิ้นสุดอย่างเงี้ยแล้วกาบิก็หันไปขอโทษฟาลโก้นะครับบอกว่าเนี่ยนายรู้ทุกอย่างมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมทั้งๆที่เป็นอย่างนั้นฉันก็ดันลากนายเข้ามาพัวพันด้วยนะแล้วตรงนั้นแหละครับมันก็เป็นสถานการณ์ของการบอกรักระหว่างฟาลโก้บอกกาบิไปเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะกลายเป็นไททันเมื่อไหร่แต่ว่าด้วยความกาบิเป็นห่วงเพื่อนเนาะเขาก็เลยจะร่วมมือกับโคละเพื่อที่จะไปบอกกับซีกว่าซีกอย่าตะโกนในจังหวะที่ฟาลโก้อยู่ในรัศมีนะถ้าเกิดว่าซีกเขารู้ว่าฟาลโก้ได้รับน้ำไขสันหลังไปก็อาจจะไม่คำรามหรือก็อาจจะไม่ตะโกนก็ได้นะครับอ่าและทีนี้ก็เป็นการดำเนินแผนไปสุดท้ายแล้วเนี่ยซีกเขาก็ทำให้ทุกคนในกลายเป็นไททันอยู่ดีครับฟาลโก้ก็กลายเป็นไททันแล้วโค้ที่อยู่ระยะประชิดกับฟาลโก้ก็โดนร่างไททันระเบิดใส่ตุ้มครับผมแล้วก็โค้ตายไปใช่ไหมส่วนกาบีที่ยืนงงๆอยู่ก็เห็นว่าเอเรนจะพุ่งไปสัมผัสตัวกับซีกแล้วเขาก็เลยลากหัวคมๆเอเรนไปเนาะพอลากหัวคมๆเอเรนไปเสร็จปุ๊บเนี่ยจังหวะหัวเอเรนปิวก็ไปโดนซีกเข้าพอซีกสัมผัสตัวกับเอเรนก็เกิดเหตุการณ์มากมายในโลกแห่งจุดบรรจบแล้วทีนี้พิภพคำรามก็ทำงานครับพอพิภพคำรามทำงานปุ๊บเนี่ยไอ้พวกไททันที่ออกอาละวาดอยู่ณตรงนั้นก็ออกอาละวาดส่วนเอเรนก็เอาตัวซีกไปเพื่อจะให้พิภพคำรามเดินไปเหยียบย่ำโลกแล้วทีนี้กาบิเองก็งงๆไม่รู้จะทำยังไงก็เอาไลเนอร์ที่บาดเจ็บเนี่ยไปเก็บไว้ก่อนและหลังจากนั้นกาบิก็ไม่รู้นึกคึกอะไรครับผมถือปืนไรเฟิลต่อต้านไททันแล้วก็ไปเจอกับพวกคายะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยครอบครัวของคายะเนาะคุณอาเธอร์คุณลิซ่าแล้วก็เด็กๆทุกคนกำลังวิ่งหนีแล้วก็นิโคโลก็อยู่กับทุกคนด้วยนะตอนนั้นครับแล้วตรงนี้มันมีฉากหนึ่งที่คายะเนี่ยวิ่งชนประตูนะครับวิ่งไม่มองข้างหน้าเนาะก็เลยพลาดล้มตึ้งลงไปครับและทีนี้ไททันกำลังจะเข้ามากินคายะคายะก็เลยนึกย้อนกลับขึ้นมาเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้ทำไมถึงเกิดขึ้นกับเราอีกแล้วล่ะแล้วขณะที่คายะกำลังจะโดนเล่นงานกาบิเองก็ใช้ปืนใหญ่กำลาบไททันยิงโจมตีไททันตัวนั้นไปครับแล้วก็สามารถใช้ปืนนั้นสังหารไททันได้ซึ่งเป็นการพุ่งเข้าปะทะกับไททันระยะประชิดที่โคตรเสี่ยงเลยครับผมคายะเองก็บอกเลยนะว่าทำไมถึงมาช่วยฉันล่ะสิ่งที่เธอทำนี่ถึงตายได้เลยนะแล้วพอกาบิเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับระหว่างเนี้ยมันจะมีทหารของเกาะพาราดีเข้ามาคุยกับทุกคนแล้วทีนี้มีการสงสัยว่า ไอ้กาบิไอ้คนนี้หรือเปล่าที่เป็นนักรบชาวมาเลที่แอบลักลอบขึ้นมานะแต่ว่าทุกคนที่อยู่ที่โรงนาตอนนั้นก็คือพูดจาปกป้องกาบิเลยนะครับกาบิก็ซาบซึ้งในบุญคุณของทุกคนนะว่าอุตส่าห์ช่วยพูดเพื่อไม่ให้กาบิต้องโดนเล่นงานนะตรงนั้นครับแล้วกาบิกับคายะก็มีการเดินพูดคุยกันเนาะคายะเองก็ถามกาบิแหละว่าทำไมมันถึงมาช่วยกาบิเองก็ถามย้อนกลับว่าเออแล้วเมื่อกี้ที่เธอช่วยฉันล่ะคายะเองก็มีการพูดสวนกาบิไปกึ่งๆเป็นแนวตัดพ้อนิดนึงเนาะว่าเออพวกฉันก็คือปีศาจไม่ใช่เหรอเป็นคนที่พวกเธอเกลียดชังและต้องการกำจัดทิ้งไม่ใช่หรือไงกันน่ะกาบิก็สวนไปเลยว่าไม่หรอกคนที่เป็นปีศาจก็คือฉันฉันฆ่าผู้คนไปมากมายเพื่อที่หวังจะได้คำชมและเคยคิดมาตลอดว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าไม่ใช่เลยสุดท้ายแล้วฉันก็เป็นแค่ปีศาจตัวหนึ่งนะและอยู่ๆนิโคโลที่เดินตามมาข้างหลังเขาก็บอกว่าในตัวฉันเองก็มีปีศาจเหมือนกันนะในตัวทุกคนมีหมดและไม่ใช่แค่พวกเราตรงนี้ทุกคนก็มีปีศาจอยู่ในตัวทั้งหมดโลกใบนี้มันถึงได้เป็นอย่างนี้ยังไงล่ะกาบิกับคายะก็หันไปหานิโคโลนะครับบอกว่าแล้วทำยังไงถึงจะหลุดรอดจากเหตุการณ์นี้ได้นิโคโลก็เอาคำพูดของคุณอาเธอร์ที่เขาได้เรียนรู้มานี่แหละครับว่าต้องออกจากป่าไปออกจากการเข่นฆ่าที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ถ้าออกไม่ได้ก็ต้องพยายามที่จะออกต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่นิโคโลเขาก็เรียนรู้มาจากพ่อของคนที่เขารักนั่นเองนะและทีนี้กาบิกับคายะก็เหมือนกับว่าได้คืนดีกันแล้วได้คืนดีกันอย่างเป็นทางการและหลังจากนั้นทุกคนก็เข้าไปรวมตัวกันนะครับผมได้เจอกับพวกอามินแล้วก็ได้รู้ว่าฟาโก้เนี่ยถูกลักพาตัวไปเขาก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปตามหาฟาโก้นะครับแล้วก่อนที่จะออกไปตามหาฟาโก้ก็ได้มีการมาล่ำลากับคายะเป็นครั้งสุดท้ายครับซึ่งผมได้พูดไปแล้วว่าขณะที่กาบิเขาเป็นสลิ่มมาเลยอย่างเงี้ยเขาได้รับรู้ความชั่วร้ายของเกาะพาราดีผ่านบทเรียนของเขาใช่ไหมครับแล้วเหตุการณ์ที่มาตอกย้ำก็คือเอเรนเยเกอร์มาบุกเขตลิเบริโออันนั้นก็คือให้เห็นเลยว่าพวกเกาะพาราดีมันชั่วร้ายจริงๆแต่ว่าตอนเนี้ยกาบิเริ่มเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าคนบนเกาะพาราดีเนี่ยเขาก็มีดีๆอยู่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแล้วตรงเนี้ยนะครับกาบิก็ได้รับการตอกย้ำความดีงามจากทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของซาชานะครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่ารีบตามไปก็อาจจะหาตัวเบนเจอก็ได้นะเบนก็คือฟาโก้เนาะยังไงก็ขอให้รีบตามตัวเพื่อนให้เจอนะกาบิที่เหมือนกับรู้แล้วว่ายังไงสองคนเนี่ยเขาก็เป็นคนดีเนาะเขาก็เลยแบบพูดจาขอบคุณนะครับและหลังจากนั้นเขาก็มีการมาร่ำลากับคายะอย่างเป็นทางการครับก็ได้มีการกอดอำลากันแล้วก็มีการบอกชื่อจริงด้วยนะครับก็คือกาบิบอกว่าฉันน่ะไม่ได้ชื่อมีอาฉันน่ะชื่อกาบิเดอร์คายะก็มีการแซวนิดนึงนะครับว่าชื่อมีอาดูน่ารักกว่าตั้งเยอะอ่าแล้วทีนี้ก็มีการกอดอำลากันก็เป็นการจบบทของสองคนนี้ไปหลังจากนั้นก็จะเป็นการเตรียมความจิ้นของฟาโก้และก็กาบิอีกทีหนึ่งนั่นเองครับโอเคก็เล่าให้ฟังกันประมาณนี้เกี่ยวกับมิตรภาพของคายะและก็กาบินะครับถ้าผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงกับความสัมพันธ์ของสองคนนี้ผมว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีการพลิกไปพลิกมาเยอะนะครับคือกาบิคิดว่าคนในเกาะพาราดีเลวทุกคนแต่ว่าได้มาเจอคายะที่ก็ไม่ได้เลวกับเราขนาดนั้นนี่หว่าแต่คายะเองก็รู้สึกว่ากาบิเป็นเพื่อนใช่ไหมแต่ว่าพอรู้ว่ากาบิคือคนฆ่าพี่สาวปุ๊บก็โกรธแค้นกันส่วนกาบิเองก็อยากแสดงสปิริตเนาะตอนที่คายะตกอยู่ในอันตรายก็ช่วยคายะจากไททันแล้วก็ได้มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันอ่าแล้วก็การกอดจากลาของสองคนนี้ก็เป็นอะไรที่ผมประทับใจมากๆเลยนะถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงมีประเด็นพูดคุยเสริมตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ